ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
ตำรวจเตือน หก ข้อกฎหมายห้ามทำในช่วงเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝ่าฝืนมีโทษปรับและจำคุกค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติแนะนำประชาชนเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้ทำผิดกฎหมายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้และการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ซึ่งข้อกฎหมายสำคัญมีดังนี้ค่ะการนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้งนะคะมีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะและยังให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด สิบ ปีการนำเครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งนะคะที่ตนได้ลงคะแนนเลือกตั้งแล้วมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะการเรียกรับหรือยอมจะรับเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเพื่อลงคะแนนหรืองดเว้นไม่ลงคะแนนมีโทษจำคุกค่ะตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและยังให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด สิบ ปีค่ะจงใจกระทำด้วยประการใดๆค่ะให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหายหรือให้เป็นบัตรเสียหรือกระทำด้วยประการใดแก่บัตรเสียเพื่อให้เป็นบัตรที่ใช้ได้มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด สิบ ปีค่ะกรณีเผาฉีกทำลายทำให้เสียหายนะคะก็มีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยห้าสิบแปด ค่ะโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและกรณีปลดป้ายหาเสียงไปนะคะมีความผิดฐานลักทรัพย์ค่ะมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะทั้งนี้หากประชาชนพบเห็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะคะสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือสายด่วนกกต.ค่ะ หนึ่งสี่สี่สี่ หรือสถานีตำรวจในพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช